แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม อยู่ภายใต้การดูแลของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในแผนการเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างเข้มข้น การจัดกิจกรรมในชั้นเรียน หากนักเรียนเลือกเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม การเรียนวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และคณิตศาสตร์ของนักเรียนจะเปลี่ยนไป นักเรียนจะได้รับทั้งความรู้ ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลายของคุณครูผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชา นอกจากการศึกษาในชั้นเรียนแล้ว ยังมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม เช่น การศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ การเข้าร่วมกิจกรรมดูดาว การศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กิจกรรมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นอกจากการเรียนในห้องเรียนและการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้ว แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ยังคอยส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการเข้าร่วมการประกวดและการแข่งขัน ระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ
Hello everyone, we are from Mae Rim Wittayakhom School.
Hello everyone. We are from Mae Rim Wittayakhom School.
We are here to present a mobile solar power tissue culture chambers. Let's start!
Start.
การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นักเรียนที่เรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป มีทางเลือกที่หลากหลายในการเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาและการประกอบอาชีพ ยกตัวอย่างเช่น คณะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ นอกจากนี้คณะที่เป็นที่นิยมสำหรับนักเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ได้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งนักเรียนสามารถไปประกอบอาชีพวิศวกรได้ในอนาคต นอกเหนือจากนี้ยังมีคณะวิทยาศาสตร์ ที่นักเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป สามารถเลือกเรียนได้ตามความถนัด เช่น สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ สาขาคอมพิวเตอร์ เป็นต้น สำหรับนักเรียนที่อยากเป็นครู สามารถเลือกเรียนคณะศึกษาศาสตร์ หรือครุศาสตร์ได้ ความภาคภูมิใจของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม นักเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในคณะที่เกี่ยวข้องกับแผนการเรียนอย่างต่อเนื่อง หวังว่าแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั่วไป โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพของบุตรหลานของท่าน ตามอัจฉริยะบุคคล ดังปณิธานของโรงเรียนที่ว่า เสริมสร้างอัจฉริยภาพในตัวตน สู่เยาวชนของพลโลก